ไปเดิง หนึ่งมันนี่ดิ แล้วก็มาเข้า YouTube มาดิ ก็เป็นไงครับผมนี่ครับเจ้าของรถ
ไปนี่เจ้า
ถอยมาใหม่เท่าไหร่หนึ่งเท่าไหร่
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าจบในที่เดียว
โอ้ยก็หยุดคุยก่อนก็ได้ได้หนึ่งเอ้ย โอ้โห
เอาแล้วจะพูดทำไมเล่า
นี่ครับ นี่ครับ มาใหม่อีกแล้ว
เออมันก็มาใส่อารมณ์ทำไมอ่ะ
มาใหม่อีกแล้ว
สายอารมณ์แล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรกัน
ก็หมดหมดแล้วละ มันได้รถแล้วมันไม่สนใจ
รุ่นใหม่ล่าสุด Nt หนึ่งสี่หนึ่ง Max นะครับผม นี่โฉมใหม่ ห่อแบบเอี่ยมๆนะครับ เฮ้ยห่อสวยวะ
ฮะ
เหี้ยห่อเนียนที่ผ่านแล้วลุงนี่กูซื้องี้แล้วก็ดีแล้ว
เนาะ จริง ดีเลยละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกมาอีก
ออกอะไร
ออกหยามตัวเก่า <laughs> จานน็อตครับ นี่ห่อจานน็อตครับ
ตากแดดดิ
นกไม่มีล้อ กำลังสั่งมาใหม่ครับช่างไม้
วันนี้ครับวันนี้วันนี้เจอกันครับ
นี่วันนี้เจอกัน
เดี๋ยวรอให้น้ำบาน
เฮ้ยวันนี้ทันเนี่ยนะทันเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเนี่ยรอเสือมนอยู่นะ
ลองหน่อยดิ
ผมช่วยลองเครื่องช่างเปิ้ลเลยนี่
ไอ้นี่มันต้องยกเครื่องมาใส่อยู่แล้วหนึ่งอ่ะ แม่ว้าวใบสวยยิ่งไปหน้าเลาะออก
ไอ้เหี้ยแต่ฝั่งเนี้ยคนคนละ
เฮ้ยฟังนี้ว่าคนละช่าง
คนละช่างเออช่างคนละคน
เออช่างคนละคนนะครับนี่ปัญหาครับนี่ รอยเชื่อมงามครับอันนี้นี่นี่
ฝากฝากไว้ถึงเคย
ไอ้บริษัท
บริษัทตานกเลยนะ
บริษัทตานกนะครับผม
เอา ว่าจะไปลง โขดโขดดินโน่นเยอะเนี่ย
ก็ได้แล้วจะขี่มายังไงเอ้า
ฮะ
แล้วจะขี่มาไงเอ้า
หลักถุง
เอาเครื่องไปใส่โน่นเลย
อ๋ออ๋อได้อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ลงเลยเอาขุบไปด้วย
ฮะ
เอาของมันต้องลอง
รู้ว่าต้องลองแล้ว
นี่ครับรอยเชื่อมฝั่งนี้สวยมากครับ
อะไรพลาดยังไงไม่มาตรฐานไม่มีเลยนะ
นี่ครับ ก็ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยว
ถอยถอยถอยรถไอ้กระบะคันนู้นมาเทียบไม่ได้เหรอ
ฮะ
เทียบได้ไหม
ได้
เดี๋ยวยังไงเล่าเอาเอาลองดูให้มันดีก่อน
เออ เอา เนี่ยเอาเถอะแล้วก็ดึงลงไปของไอ้น็อตก่อนนะ
ฮะ
ถอยได้
เออถอยมาเสียบเสียบอ่ะ
ถอยหลังนี่คันนู้นเอาก็ได้ออก
นี่ครับฝั่งนี้หยาบครับ
เรามาเอา
ช่างคนละคน
ติดหน่อยเดียวครับนี่ฝั่งนี้ไม่ติดเลย แล้วเป็นตามมดด้วย นี่ครับผม
หวยโคตรขี้กาก
ใช้ไปมันจะมันจะแตกนะผมว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่ติดด้วยติดนิดเดียวเอง
ช่างคนละคนไอ้ฝั่งนู้นเนี่ย
ช่างคน คนละคนแน่นอนช่าง
เอาล้อเปลี่ยนแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรโอ้ใช้ไปก่อนจะมาก็ซื้อล้อใหม่
ใช้สองสามร้อยจะจบ
ก็เดี๋ยวขอตัวเอาเอาลงก่อนนะครับผม
อืม
ก็เราจะเอาเครื่องเครื่องอันนี้ใส่นะครับผมมันเป็นเด็บสองแรงนะครับผม ของช่างเปิ้ลนะครับ เอาไปทำมาแล้ว แต่ก่อนเป็นรถลากครับเดี๋ยวนี้เป็นรถย่ำ
เอาอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองครับได้ลองครับวันนี้ได้ลองได้รู้
สกตยังไงเนี่ย
สังก็ตายเลย
ก็จะเติมน้ำมันแล้วนะครับผมแปดลิตรนะครับ แต่รุ่นเก่ามันก็ไม่ใช่รุ่นเก่าแล้วรุ่นรองรุ่นรุ่นเขาเรียกอะไรรุ่นบางโกนบางโกนไม่คุม รุ่นของอาจารย์น็อตครับรุ่นในรุ่นรุ่นบางโกนไม่คุมอ่ะ อันนี้บางโกนคุม มันแถมนี่มามาป่ะ
อะไรวะ
การฝุ่นนะ
แถม
อ๋อ แผ่นเดียวหรือแผ่นแบบมึงเนี่ย
สองแผ่น
อ๋อแบบมึงเลย บอกไอ้โจ้ไม่ต้องถามแล้วเครื่องอ่ะสองอันแล้วอ่ะ พอย่ำแล้ว
หวยที่ว่าเอาล้อใหม่อยู่ ดู
เอาอีกแล้ว
เออสี่พันอ่ะ
ของใครเนี่ย เนี่ยของไอ้หนึ่งเนี่ย ห้าพันแล้วไปซื้อล้อใหม่เลยมา นี่ แสดงว่าไอติมมีครับลมเปิดแต่แต่ลมปิดไอติมหมด เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปลองกันเลยครับ โดยอาจารย์น็อต เครื่องนี้เอาไปให้ช่างเปิ้ลทำมาครับหมื่นหนึ่ง ก็เขาน่าจะ เขาน่าจะ ตั้งแคมป์ใหม่อะไรใหม่ประมาณเนี้ย แต่ว่าลูกก็ลูกเดิม สายพานเบอร์หกเก้านะครับผมบริษัทให้มาเจ็ดเบ็ด ตัวใหม่ล่าสุดของนกครับผม ห่วงนอนร้อนเลย โดยเครื่องสิบสองแรงนะครับ อาร์ ที สิบสองแรงธรรมดา เอ็กเอ็กเอ็ก วางพอ ก็เดี๋ยวช่วยมันยกกันเราไปเจอกันที่ หน้างานหน้าลองนะครับผม โค้งใหม่ก็สามหมื่นเก้าครับเบสเซ็ต
ไหลจะมาหัวแล้วนะดูด้านหลัง
มันไม่เข้าล็อก
ผมว่า ด้านหน้า อ่ะ ไอ้อันหน้าไปหน่อยนี่
เข้าแล้ว
ไอ้ดอกไม่ถอยฮะเรียกเ
<laughs>
ไอ้ลูกถอยนะมึงอ่ะ
เด็กนั่งกินไอติมอยู่ไม่รู้เรื่องอะไรโดนด่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปรอกันที่นาดีกว่า ก็มาถึงที่รองที่เรียบร้อย ปาดลอยปาด กี่รู้ตัวก่อน ก็เอามาจากร้านทรายนะครับผม จานหนึ่งครับเดี๋ยวจานหนึ่งจัด ต้องรอต้องรอให้ตลาดเสียงหลงทิ้ง
เอาเนี่ย
<laughs> กูว่าเร็วกูว่าเร็วมัน เฮ้ยไม่มาด้วยนะ ไม่มาด้วย ทำใจไม่ได้ ก็เครื่องสิบสองแรง นี่ เรายังไม่ได้รีวิวกันเลยครับก็ไม่มีอะไรมากครับไม่มีแค่ตัวนี้ครับที่แตกต่างออกไป แล้วก็น้ำมันผมไม่แน่ใจว่ามันมันมันเพิ่มเยอะกว่าเดิมหรือเปล่ากับของไอ้ของไอ้จอนะ แปดลิตรครับผมแต่มาเลเขาว่าหน้าหน้าเก้า มาเลหลังนะแต่ไม่รู้ใช่เปล่าไม่ได้วัดด้วย ก็ประมาณนี้นะนอกนั้นก็เหมือนเดิมหมดครับ มีแค่บางโกนแล้วก็มาเลมั้งที่ว่าเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็น้ำมันขึ้นเพิ่มขึ้น นี่ครับถ่ายใกล้ๆให้ดู ประมาณนี้ ล้อเหล็กก็เหมือนเดิมครับยี่สิบเจ็ดใบหกสิบสี่ กว้างสิบ
ค่อยๆ
ตั้งสิบสามครึ่งหรือสิบสามอะไรไม่ไม่แน่ใจ
ไอ้ไอ้ตัวนี้นะ เออ
เฮ้ยกำลังเยอะวะ อะไรของมึงวะ นี่สองแล้ว โอ้ เฮ้ยหางมันสูงจังวะ
ปรับอ่ะ
ฮะ
ปรับ
มันก็ไม่เหมาะมันเลยดิ
เฮ้ยมันไปอื่นจังวะ
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้รอบมัน
มาว่ะ
มันยังไม่ปาด ใครมา
ออกปุ๊บ
<laughs> กูบอกแล้วทำใจไม่ได้ โอ้ยมึงปรับหางมันมันจะผายเลี้ยวไม่ได้นะ
ติดคุบต้องไปปาดออก
ขุบอะไรวะ ฮ่า เออไงน็อต นี่ เอาเรื่องอยู่ครับ เฮ้
เออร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 อ
เฮ้ยวิ่งนะ
วิ่งเหรอ ไหน
ที่มันแคบปะดิ
เอ้ยได้แค่นี้แหละมันยังไม่จมลักนะ
เออ
มันไม่จมละ
น่า
พอมาวิ่งนี่นะ
นี่ ลั่นดีจัง ผมก็ขออนุญาตไม่ลงนะครับผม พอดีกลัวเลอะด้วยประเด็นนะ มึงอยากรู้ไหมล่ะ มึงอยากรู้ไหมล่ะน็อต
อ่า
<laughs> ไปดิ
เออ เรื่อง
เฮ้ย
สะพานปะ สะพานลื่น
อะไรร้องขนาดนั้นอ่ะ
สะพานน่ะดิมันไม่ได้ขันมันไม่ล็อกอ่ะ
อ๋อไม่ ไม่อ๋อไม่ได้ล็อก
มันล่อจนปอกแน่แล้วมึง
เอฟสี่กูหนีไม่ออกแล้วกันนะอย่างเงี้ย ฟังจากเสียงแล้วมันยังมันเล็ก
มันไม่สุดเลย
มันเล็กไป
ทะเลอะ
ไม่ใช่นะ มันเล็กไป น่ะ แดกรถตะรวมแล้วกันกูอ่ะ กินรถอาจารย์รวมเลยล่ะ
จัด บอกไง ถึงก่อน ก่อนไอ้เจ๊ขยับได้อะ
ไม่ได้ล็อกกันดิ เดี๋ยวส่งตัวจี๊ดไว้ครับ
ดู เอาพี่ทัศน์เอานี่ขึ้นอีกไม่ได้อะ
<laughs> แต่ลานสายแล้วเว้ยแต่เป็นหลักฐาน <laughs> เฮ้ยทำ YouTube ด้วยอ่ะ
ปรับสุดมาดิ
คอมันสูงจัดล่ะ
ไปไหน
ส่งอาจารย์น็อตไปแล้วครับ อะไรอะ ลูกกิ้งอะ ก็ปรับให้มันหย่อนอีกหน่อยดิ
เองก็ต้องเองก็ต้องใส่จิต ท่อจะขาดเลยเฮ้ย อ้าว แจมา เอาสายพานมือละ ฮะ เอาสายพานละ อะไรนะ เอาสายพานละ ไม่เอาเอาขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวมันปรับเอาลง
เอาสายพานมาด้วย
เฮ้ยมานี่ดิ
มันอยู่เกียร์อะไรนะเกียร์
เกียร์สอง
ไอ้เดี๋ยวยื่นนะ
ก็เกิดปัญหาครับลูกกิ้งไปน่าจะสี่ท่อมั้ง พอดีขยับขยับตั้งจัดแล้วก็มัน มันยกสูงจัดเลยไปโดนคอท่อไอ้เสีย ถ่ายไว้เละดีจังครับดินปลาถั่ว
ลงก่อน
มันปรับมาลงแล้ว ลั่นครับพ่อโอ้ดังนี่จัง โอ้นี่ โอ้ยอย่างลั่น <laughs> เฮ้ย อย่างลั่นอย่างเอาอ่ะอย่างเอาอ่ะ ช่างเปิ้ลครับอย่างเอาอ่ะ ไปแก้วรถไฟไปแก้วรถไฟ นี่ขวัญบด ขวัญบด นี่แค่เครื่องสิบสองเองนะ ช่างเปิ้ลนะ วิ่งพอๆกับสิบสี่ผมเดิมๆเลยอะ นี่ดิฟไปแก้วดิฟ ดิฟ ถ้าดิฟได้ก็ไม่ธรรมดาครับรถอะ โอ้ยเฮีย แรงว่ะ
เฮ้ยมันไม่ไปทงอ่ะ
แรงว่ะ บอกแล้วถ้าทางตรงแล้วมึงเอ้ย
วิ่งงั้นน่ะ
วิ่งนี่
แป๊ดเลยอ่ะ
ขนาดสิบสองแรงนะเนี่ยไอ้หนึ่งถ้าสิบห้าช่างเปิ้ลมึงจะขนาดไหนเหี้ย
ท่อมันจะขาดแล้วหรือไม่ขาดอะ
มันจะขาดแล้วดิ
เฮ้ยมันโดนหน่อยเดี๋ยวลองยกดิลองยกใหม่ดิ อ่ามันสีหน่อย
ไม่ต้องอะไรมึงดูหน้าไป
เปลี่ยนสะพาน
ไหนมึงลองยกดิมึงลองยกใหม่ดิ ยูก็โดน
หนักกว่าเดิมไงอยู่
เว้ยไม่ต้องให้ถอยหลังไอ้บ้าหนึ่งจะไม่โดน
มันก็ถอยมาอีก
อืมถอยไปอีกได้
แล้วเราก็ปรับนู่นเอานะ
เออ
เออถอยไปอีกได้
โอ้เครื่องร้อนๆเลย
<laughs> มึงโดนไหมเลยนะ
เออโดนเขานะ
เป๊ะเป๊ะเลยท่อ
มาแล้วตะมนนะ
โอ้โหเฮ้ยบอกกันมาตั้งนานแล้ว
ฮะ
ตะมนนะ
มา
หายเป็นชั่วโมงมั้งนะตลาดเนาะที่โทรมานะ
โอ้
งงอ่ะ
ดีเลยหนึ่งพ่อมันร้อนมันนั่นนะไอเอานั้นดิหนึ่งกระบาดเปียกแล้วเปียกเลยมึงอะ
เออนั่นแหละ แรงไหมหนึ่ง
มึงไม่สุดอ่ะ
มันไม่สุดแล้ว มันคลายได้อีกนะคันเร่งมันน่ะ
กูดึง กูดึงจมเลยนะเมื่อกี้นะ
เมื่อมันยังคลายได้อีก
มันยังไม่ลอยเลยรถอ่ะ
มันไม่มีโอกาสได้ลอย
กดก็กดหางกดลงหน่อยที่น่ะเออนั่นเออ
มันเต็มก่อน
ได้ดิมันไม่มีโอกาสได้ลอยมันแคบจัด
เออก็บอกมันสั้นไปว่า
แต่ยันที่นกยืนอ่ะได้นะ
พอจะลอยก็ผายเลี้ยว
เออลอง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 ไปก่อนเถอะให้มันอยู่ตัวก่อน
เป๋แก้ว เฮียเจ้
พอลองดิพ่อ ลองดิ
ไม่ร้อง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโจนิดหน่อยครับ
ดูแต่งตัวเฮ้ย โกมน
สไตล์เขา หมายแก้วมนทนคนหน้าเดิม
มันคนคนโรคจิตอะ
มนทนคนหลายใจอ่ะ หล่อตลอด ไอ้เหี้ยเหมือนหนังฝรั่งไอ้เรื่องอะไรวะนึกไม่ออกวะ สไตล์ไง
ยิ่งกว่าพระอีกอะ
นี่
ธรรมาสอะ
<laughs> ธรรมะ
มันต้องเอานี่ออกว่ะ มันติดคอหุก
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ปาดนกปาด
มาโกนอ่ะ
เออ รับจำปีป่ะ ฮะ รับจำปีแล้วเงี้ย เอารถมาล้องเลยแล้วขึ้นแล้ว
เอาล้างเก็บนอน เดี๋ยวเข้าห้องอยู่นะ
จะเอาเข้าไปทำเหี้ย
อ้าว ถ้าเมียแกแกยังเอาเข้าห้องเลย
ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่ครับสำหรับไอ้นกหนึ่งสี่หนึ่ง